เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดนะครับนักชกมุมแดงจากด่านขุนทดนครราชสีมาครับเสียงปรบมือให้กับเล่าปี่ ส.ยิ่งเจริญการช่างครับ น้ำเงินครับจากละแมชุมพรครับแสนเดชภูเก็ตเกียรติธนโชติ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการธินกรณพัทลุง ให้คะแนนสามท่านมีโรจนวัฒน์สมศรีวรวิทย์เชื้อสุวรรณและสราวุธพรหมคง
เรามาฟังประวัติคู่นี้ก่อนแล้วครับ เพื่อเติมเต็มอรรถรสในการชมครับเป็นเล่าปี่ ส.ยิ่งเจริญการช่างแดงครับน้ำเงินแสนเดชภูเก็ตเกียรติธนโชติเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้เท่ากันเดะเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ
ทางด้านของนักชกมุมแดงนะครับเล่าปี่ ส.ยิ่งเจริญการช่างครับอายุสิบเจ็ดปีเป็นลูกหลานจาก อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับเจ็ดสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้สามสิบครั้งยังไม่เคยเสมอใครครับฟอร์มล่าสุดก็ พบกับเนมสิทธิ์อนุภาพมานะครับที่นครราชสีมาแล้วก็ชนะมาด้วย
กับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน แสนเดชภูเก็ตเกียรติธนโชติจากอำเภอละแมจังหวัดชุมพรอายุยี่สิบปี ชื่อจริงกิติศักดิ์แสนทอง ชกมาประมาณหกสิบสองครั้งแล้วครับชนะสี่สิบแพ้ยี่สิบเอ็ด สามครั้งสุดท้ายครับ สามครั้งสุดท้ายก็มีชนะน็อกดีเซนเล็กวอปัญญาวัยที่เชียงใหม่ชนะกุมารดอยสอปัญโย ปัญโยกิจที่ลุมพินีล่าสุดชนะน็อกจงอางเล็กสิทธินายกเอสิทธินายกเอกอนันต์ที่อ้อมน้อยครับ
รางวัลพิเศษยังเหมือนเดิมทุกๆคู่ทุกๆสัปดาห์นะครับคู่เอกของทุกสัปดาห์นี่บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดจะมอบ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็สจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ สามพัน บาททุกยกทุกคู่ทุกสัปดาห์ แอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตั้งแต่ดั้งเดิมครับมอบเงินผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับผู้มีแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงครับ ร้านสารแหน่ครับมอบดูเดือดคนละ สองพัน บาทแล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรเกล็กคูเกล็กกลูสู้ไม่ถอยครับคนละ ห้าพัน บาท
กับและพี่น้องชาวระยองอย่าลืมนะครับช่วงสงกรานต์ของพี่น้องชาวระยองเรียกว่าวันไหลครับวันที่ยี่สิบเมษายนนายกทวีปแสงกระจ่างเป็นประธานจัดการแข่งขันคุณต้อยห้วยโป่งเป็นโปรโมเตอร์ผู้จัดครับที่สนามมวยชั่วคราวตลาดผลไม้ตะพงเพชรไพลินศิษย์นายกทวีปตะพงเป็นคู่เอกกับหยกเพชรยิ่งเจริญการช่างมีมังกรดำทอพรานบูรพาห้าห้าเจอกับฉัตรชัยพอเพิ่มพูนครับและและมวยดีอีกเต็มรายการครับยี่สิบเมษายนนี้ตลาดผลไม้ตะพงครับช่วงสงกรานต์วันไหลของพี่น้องชาวระยองครับ
ครับนั่นคือฝั่งภาคตะวันออกนะครับทางภาคอีสานไปเจอกับผมได้นะครับที่สนามมวยชั่วคราวตำบลบ้านไผ่นะครับที่บ้านไผ่ตำบลบ้านไผ่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ ไปดูแก้วนินเจอกับวันชนะเพชรลือฤทธิ์เจอกับมั่งมีข้าวหอมเจอกับศรีสุข ยี่สิบ เมษายนนะครับงานนมัสการสรงน้ำพระประธานใหญ่
ของพี่น้องชาวทรายมูลยโสธรไปครับ ยโสธรชั่วโมงนี้มีกิจกรรมมวยบ่อยมากก็ทำให้มีมวยดาวรุ่งมีเพชรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับพี่มวยจากยโสธร
ก็ ครับก็ทำให้ลูกหลานข้าวเหนียวอย่างผมก็มีโอกาสได้กลับบ้านบ้านเกิดบ่อยหน่อยครับช่วงนี้
ยกที่หนึ่งคู่ที่สองคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ นาวยี่สิบหกครับช่องนาวยี่สิบหก ถ่ายทอดสดครับทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
เล่าปียาวๆครับมุมแดงครับ เจอกับแสนเดช จาก ละแมชุมพรครับ สั้นกว่าแต่ได้อย่างหนาครับแสนเดช
เปรียบเทียบหน่อยรูปร่างน้ำหนักนั้นเท่ากันครับ เป็นมวยฟอร์มสดที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นทั้งคู่ครับ แต่ว่าวันนี้ต้องต้องมีคนหนึ่งแพ้แหละคุณป๋อง
ต้องมีครับต้องมีครับในกรณีที่ไม่ชูสองข้างนะครับ แต่จะเป็นใครล่ะครับ อยู่ที่อาวุธแล้วครับ
จะเป็นมุมแดงเหรอมวยจากโคราชครับลูกหลานย่าโมอำเภอด่านขุนทดครับเล่าปี หรือจากชุมพรครับ ประตูสู่ภาคใต้ครับ
ประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดไซรีดีกล้วยเล็บมือครับจังหวัดชุมพร นี่คือหนึ่งผลผลิตความภาคภูมิใจลูกหลานท่านครับน้ำเงินครับเชียร์กันเอา
เอาวงในตีเข้าไปครับโอ้โหแสนเดช อุ้มไม่อยู่เหมือนกันครับเล่าปี
นี่หนังจีนกำลังภายในเยอะนะครับ เลยชอบครับ นำมาตั้งชื่อเป็นนักมวยตัวเองซะเลยเอาแข้งขวาไปครับแสนเดช อ่าเล่าปีนี่เปิดซี่โครงรับพยายามจะดันให้ล้มแต่ว่าแสนเดชรู้ทันครับฮุกซ้ายขวาครับโอ้ยแม่ฮุกซ้ายสวยครับขวาตรงไม่โดน
โอ้
ฮุกซ้ายครับ
เล่าปีโดนแล้ว
เอาละครับ บวกแล้วครับบวกแล้วครับ
โอ้โดนแล้วครับหมัดสุดท้ายคือหมัดขวา กรรมการธินกรหน้าพัทลุงนับถึงเจ็ดแปดนับถึงแปดให้โอกาส
ไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับอีกชุดหนึ่งครับนี่แหละครับชุมพรแข้งขวาโอ้โหเรียบร้อยครับรับเยอะเหลือเกินครับแสนเดชชูกำปั้นมั่นใจบอกว่าซ้อมเหนื่อยกว่านี้
อ่าเอาแค่ยกแรกต้นน้ำเลยนะครับนกกระจอกยังไม่ทันดื่มน้ำครับว่ากันอย่างนั้นครับ
ไป
ชุดใหญ่เลย
ไปเผลอไปพลาดก่อนนะครับเจอฮุกซ้ายแหละครับเต็มเต็มไปก่อนครับ
เป็นนั้นว่าแสนเดชภูเก็ตเกียรติธนโชติเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับ เพราะว่านับแปดก่อนจากนั้นก็ไม่ต้องนับแล้วครับกรรมการพอแล้วเป็น ที เค โอ ไปเลยครับในยกแรก
ก็ไม่เป็นครับไม่เป็นไรนะครับให้กำลังใจเล่าปีต่อครับไปฟิตซ้อมเตรียมตัวกลับมา เดี๋ยวมีภาพให้ได้ชมกันนะครับว่าหลับยังไง นี่คือคำตอบครับหลับอย่างเงี้ยครับอ๋อชุดนี้ครับนี่ชุดที่สอง อาจเป็นชุดแรกอยู่นะครับชุดแรกโอ้โหกำปั้นขวานี่ขวาตรงเลยครับ แหมมันทิ้งไปทั้งไหล่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งครับนี่เพลงศอกมาครับเดี๋ยวจะหาว่ามีแต่หมัดอย่างเดียวแล้วก็ขึ้นก้านคอด้วย ร้ายจริงๆไอ้น้องเอ้ยพักกันก่อนนะครับรองคู่เอกมาดูรัชชานนท์เจอกับเพชรใหม่ครับ